จริงๆมันก็ยากนะครับ กว่าผมจะลืมคุณได้
ไอ้นั้นมาพูดอะไรกับคุณ คุณจะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมจะมาที่นี่บ่อย
ช่วงนี้เขาดูงานยุ่งยังไงก็ไม่รู้อะ กลับบ้านก็ดึก
ไม่ใช่แอบไปมีใครนะ
กันคะ เรา อยู่ตรงนี้ดีกว่าค่ะข้างในคนเยอะอะฝนเวียนหัวไปหมดแล้ว
ๆแต่คุณเป็นดาวเด่นของงานนะฝน ใครๆเขาก็อยากคุยกับคุณนะ ครับ โอเคได้ครับ เจ้านายเรียกผมอีกแล้วอะ
คุณเข้าไปข้างในเถอะค่ะเดี๋ยวฉันขอพักตรงนี้แป๊บนึง
โอเค
ฝน คือผมได้ข่าวว่าคุณกับการมั่นกันแล้วเหรอ
อ๋อ ค่ะเรามั่นกันเงียบๆอะค่ะมีแต่คนในครอบครัว ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้เชิญ
ไอ้การมันคงไม่อยากให้ผมมาร่วมงานนะ มันคงกลัวว่าผมจะไม่แย่งคุณ
คุณนัทนี่อารมณ์ขันนะคะ
ผมก็แค่ตลกไปวันๆนะครับ ปลอบใจตัวเอง ผมก็แค่จะมาอวยพรนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำให้คุณอึดอัดใจ ในเรื่องความรักเนี่ยมันบังคับใจใครไม่ได้หรอกครับ คุณกับการนิสัยเข้ากันได้ดี ชอบทำงานชอบเข้าสังคม ก็ต่างกับผมนะครับผมเข้าใจ
คุณเป็นคนดีนะคะสักวันคุณต้องเจอคนที่ใช่สำหรับคุณแน่นอน
จริงๆมันก็ยากนะครับ กว่าผมจะลืมคุณได้ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับ งั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับ คุณกับกันก็อย่าดื่มเยอะนะครับ เมาแล้วต้องไม่ขับด้วย
ค่ะ
ไอ้นั้นมาพูดอะไรกับคุณ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะเขาแค่มาอวยพร
ก็ดีแล้วแหละ ที่มันยอมแพ้ไปง่ายๆแบบนั้น ไม่งั้นผมคงต้องเหนื่อยรบกับมันอีกนะ
เขาเป็นคนมีความคิดนะคะ เขาไม่แย่งของของใครหรอก
ก็เพราะแบบนี้ไง ผมถึงยังคบมันเป็นเพื่อนอยู่
กันคะ พรุ่งนี้เราประชุมที่โรงแรมเสร็จแล้วอะเราดินเนอร์กันต่อที่โรงแรมเลยนะคะ
นะ คุณจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านไม่ใช่เหรอ
บ้านเรามีกล้องวงจรปิดค่ะเราดูผ่านกล้องก็ได้
ผมชอบคุณตรงนี้แหละ สวย ทันสมัย
แต่ฉันมีข้อเสียนะคะ ฉันไม่ชอบทำงานบ้านไม่ชอบทำกับข้าว ไม่ชอบซักผ้าไม่ชอบทำความสะอาดบ้าน
ก็ไม่เห็นจะยากเลย เราทำงานหาเงินได้ตั้งเยอะ ก็จ้างคนมาทำแทนเราสิ จะทำเองให้เหนื่อยทำไม ดีไหม
ค่ะ
ไปหาอะไรกินทางนู้นดีกว่าไปของกินเพียบเลย
ค่ะ
ฮัลโหลช่างออสเหรอ รถผมว่าน้ำรั่วเดี๋ยวผมส่ง location ไปให้นะช่างรีบมาเลย ฮะติดงานเหรอ ให้ผมหาช่างแถวนี้ โอเคโอเค เอาไงดีวะ แถวนี้มีช่างที่ไหนวะเนี่ย
ขอโทษนะคะ รถคุณเสียเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าแถวนี้มีช่างบ้างหรือเปล่า
มีค่ะ เดี๋ยวฉันขี่จักรยานไปตามช่างท้ายซอยให้ค่ะ รอแป๊บนะคะฉันไปเอาจักรยานก่อน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยเป็นธุระให้ผม
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่จักรยานคุณครับ
ไงคุณรถเป็นยังไงบ้าง
ช่างลากไปอู่แล้วครับคุณป้า
โอ้ เออหิวหรือยังล่ะกินข้าวกันก่อนไหม วันนี้มีขนมจีนแกงเขียวหวานฉันทำเองด้วยนะ
แม่ฉันทำกับข้าวอร่อยค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ
มันจะเป็นการรบกวนหรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่รบกวนหรอกแค่ข้าวมื้อเดียว ไปเชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับ
มา
แม่ ดูสิคะว่าใครมา
อ้าว
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะอ่ะนั่งก่อนจ้านั่งก่อน
นี่แทนคำขอบคุณครับ
โอ้ย ไม่เห็นจะต้องเกรงใจเลยเออแล้วรถล่ะเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับอู่นี้เขาซ่อมดีมากเลยนะครับคิดราคาไม่แพงด้วย สงสัยว่า ผมต้องมาเป็นลูกค้าประจำแล้วล่ะครับ
งั้นคุณกันก็คงต้องรถเสียบ่อยๆแล้วค่ะ จะได้ไปใช้บริการบ่อยๆ
เออเดี๋ยวอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนไหมคะ
<laughs> ผมเกรงใจจังเลยครับ แต่ กินก็กินครับนึกว่าจะไม่ชวนซะละ
อืมต้องชวนสิคะซื้อของฝากมาให้ขนาดนี้งั้นรอแป๊บนะ
ถ้าเกรงใจคุณก็ไปช่วยแม่ฉันทำกับข้าวสิคะ
ผมทำไม่เป็นนะครับ
ไม่มีใครทำเป็นตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ทุกอย่างมีครั้งแรกเสมอเดี๋ยวฉันมานะ เด็ดใบกะเพราค่ะ
<laughs> ครับ
อุ๊ยตายแล้วนี่คุณเด็ดทั้งก้านแบบนี้ทำไมคะ อย่าบอกนะคะว่าทำไม่เป็นอ่ะ
<laughs>
เขาเด็ดแบบนี้ค่ะ แค่ใบ
ชีวิตแบบนี้มีความสุขนะครับ
ยังไงเหรอคะ
ก็ปกติที่ผ่านมาชีวิตผมก็มีแต่งานงานงาน ทำงานเสร็จก็ต้องไปสังสรรค์ต่อแล้วก็กินข้าวนอกบ้าน ผมไม่เคยทำกับข้าวกินเองเลย
กินข้าวนอกบ้านอ่ะเปลืองเงินจะตาย คุณรู้ไหมว่าถ้าเราทำกับข้าวกินเองแบบนี้ต่อให้วันหนึ่งกิน3 มื้อฉันอยู่กับแม่2 คนใช้เงินไม่ถึง400เลยด้วย
เหรอครับ ปกติผมกินข้าวนอกบ้านมื้อเดียวนี่ ก็เกือบ200แล้วนะ แล้วบางวันก็ไปกินที่โรงแรมด้วย400เนี่ยเอาไม่อยู่หรอก ชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขดีนะครับ คุณจะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมจะมาที่นี่บ่อย
ที่นี่ต้อนรับคุณเสมอค่ะ
ๆแบบนี้ใช่ไหมครับ เราใส่ทั้งต้นเลยได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ กินแค่ใบเอง คุณเคยกินกะเพราทั้งก้านไหมล่ะ
เชิญค่ะ คุณนัทนั่งก่อนสิคะ
ครับ นี่ครับ
อะไรคะเนี่ย
ข้าวกลางวันนะครับผมทำให้ฝน
คุณนัทเนี่ยนะ
ทำเองเนี่ยเราคุมโซเดียมได้เราคุมผงปรุงรสได้ ถ้าซื้อกินเนี่ยมันสะดวกแต่มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอะครับ
เตรียมตัวเป็นพ่อบ้านเหรอคะ
ก็ทำเองมันก็ประหยัดดีนะครับ เออแล้วไอ้กันล่ะครับมันไปไหนเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมารับคุณไปกินข้าวเลย ทั้งๆที่ทำงานที่เดียวกันถึงแม้ว่าจะอยู่คนละตึกก็ตาม
ไม่รู้สิคะ ช่วงนี้เขาดูงานยุ่งยังไงก็ไม่รู้อะ กลับบ้านก็ดึก
ไม่ใช่แอบไปมีใครนะ เออ <laughs> ผมพูดเล่นนะครับไม่ควรพูดเลย
ก็อาจจะเป็นอย่างที่คุณพูดก็ได้ นัดคะ เย็นนี้คุณว่างไหม ไปกับฉันหน่อย
จะไปไหนอะฝน เดี๋ยวนะฝนนี่คุณจะทำอะไรอะคุณจะทำอะไรบ้าๆนะผมแค่พูดเล่นจริงอะ
เหมือน แอบติด GPS ไว้ที่รถกันนะคะ
จะดีเหรอฝน อาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ
ถ้าไม่มีอะไรก็ดีไป แต่ถ้ามีล่ะคะ หรือคุณอยากให้ฉันโง่แบบนี้ต่อไป
วันนี้ผมหัดทำผัดหอยลายเองด้วยนะครับ ผมเก่งไหม ลองชิมสิ
เก่งมากเลยค่ะ
ฝน คุณมาได้ไงอ่ะ
แกทำแบบนี้กับฝนได้ไงวะไอ้กัน ฉันอุตส่าห์ยอมถอยให้แก แต่แกกลับทรยศฝนน่ะ
ใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้เหรอคะ ที่คุณคิดว่าเขาดีกว่าฉัน
เนี่ยอย่าทำอะไรเดียนะฝน เดียเขาไม่ได้ผิด คนที่ผิดมันคือผมเอง ที่ผ่านมาผมคิดว่าเราเข้ากันได้ดี แต่ พอผมได้มาเจอกับเดีย ผมก็ได้พบส่วนที่ผมขาดหายไป
อ๋อ เหรอคะ แล้วอะไรล่ะคะที่คุณขาด อะไรคะที่ฉันไม่มี
ผมค้นพบว่าผมโหยหาบรรยากาศครอบครัวแบบนี้ กลับบ้านมาแล้วเจอคนที่เรารัก ได้ทำกับข้าวกินด้วยกัน ได้คุยกันในหลายๆเรื่องที่มันไม่ใช่แค่เรื่องงาน
ไอ้เหลวเว้ย เมื่อก่อนแกก็พูดแบบนี้กับฝน แกบอกว่าแกเข้ากับฝนได้ 90% ไง
มันก็ไม่ใช่ 100% นี่หว่า แล้วส่วนที่ขาดหายไปฉันก็มาหาเจอในตัวเดีย ผมขอโทษผมมันผิดเองแหละ
งั้นฉันก็ขอให้คุณโชคดี
แกเลิกกับคนที่เข้าแกได้ 90% แล้วไปหาอีก 10% ที่ขาด แกใช้สมองส่วนไหนคิดวะ แทนที่จะปรับตัวเข้าหากันอีก 10% ให้ได้ถึง 100% คุณไม่ได้ผิดเลยนะครับ แต่ผมขอเตือนคุณไว้ ว่าคุณควรพัฒนาจาก 10% ให้ได้อีก 90% มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ส่วนแก ฉันขอให้แกโชคดีเว้ย แล้วต่อไปนี้ ฉันจะเป็นคนดูแลฝนเอง แกไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวฝนอีกจำไว้
นี่ฉันต้องเสีย 90% นั้นไปเหรอวะเนี่ย โง่จริงๆนะ
นี่ฉันมีค่าแค่ 10% เองเหรอคะ
แต่ผมชอบคุณจริงๆนะเดีย
แล้วถ้าวันหนึ่งคุณต้องการ 90% ที่ฉันไม่มี คุณก็คงจะทิ้งฉัน ไปหาคนอื่นสินะคะ เชิญคุณออกจากบ้านฉันไปได้แล้วค่ะ ฉันไม่ใช่ตัวสำรองของใคร
เชิญ
อย่าเที่ยวตามหาส่วนที่ขาดหายไปเพียงน้อยนิด จนต้องเสียคนสำคัญในชีวิตไปตลอดกาลเพราะคนเราไม่มีใครดี100%แม้แต่ตัวเราเอง
นี่ฉันต้องเสีย 90% นั้นไปเหรอวะเนี่ย โง่จริงๆเลย
นี่ฉันมีค่าแค่ 10% เองเหรอคะ
โอเคครับ
เฮ้ 20% ร้อยหมื่น หมื่น 100% 200% อะไรไม่รู้
เดี๋ยวนะ
จบตอนไหน ยัง
อ่ะเอาเดี๋ยวนี้เสิร์ชช่วงนี้ก่อนยูเขาคู่สองคน
Insert ไอ้ 100% เหรอ
อ่ะ
100,000